แปดสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังรับมือกับเพื่อนตัวร้ายอยู่ ถึงเวลาที่ต้องกำจัดและเดินจากไป สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ คุณเคยได้ยินวลีที่ว่าถ้าคุณไม่สูญเสียเพื่อน คุณจะไม่เติบโตบ้างไหมคะ ไม่เคยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าวลีนี้เป็นของทางฝรั่งเขาค่ะ เมื่อเรายังเด็กนะคะ สิ่งต่างๆ เช่น ความนิยมและภาพลักษณ์มีคุณค่าและสำคัญกับเรามากๆค่ะ ดังนั้นเราจึงมักต้องการสะสมความสัมพันธ์ทางสังคมให้มากที่สุด แต่เมื่อเราโตขึ้น ลำดับความสำคัญจะเปลี่ยนไปอย่างมากค่ะ ในบางครั้งเราก็จะเริ่มตระหนักว่ามีบางสิ่งในชีวิตที่เราเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่ต้องมีค่ะ เช่น เพื่อนที่ทำให้พลังของคุณหมดเร็ว ใน episode นี้ค่ะ เราจะพูดถึงสัญญาณอะไรบ้าง ที่บอกว่าคุณกำลังเผชิญกับเพื่อนที่เป็นพิษ คุณพร้อมที่จะกำจัดภาระส่วนเกินนี้ออกไปจากชีวิตคุณแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สัญญาณที่หนึ่งค่ะ คนเหล่านั้นมีทัศนคติและความคิดเชิงลบอย่างต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องยากค่ะที่เราจะหลีกหนีจากโลกที่มีแต่แง่ลบ เว้นแต่คุณจะต้องแยกตัวออกห่างโดยสิ้นเชิง ตามทฤษฎีแล้ว เหตุผลหลักที่เรารักษาเพื่อนไว้ ก็เพราะว่าเราเนี่ยสนุกกับพลังงานของพวกเขา บางทีพวกเขาอาจเป็นคนตลกหรือว่าเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี ดังนั้นเมื่อเพื่อนกลายเป็นคนคิดลบเกินไป เช่นขี้บ่นและวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้ค่ะจะทำให้แก่ขึ้นเร็วอีกด้วยนะคะ นี่คือสัญญาณแรกสำหรับเพื่อนที่เราจะต้องตัดออกจากชีวิตค่ะ สัญญาณที่สองค่ะ พวกเขาแสดงพฤติกรรมบิดเบือนหรือว่าชอบเสแสร้งค่ะ เพื่อนร้ายหักเหลี่ยมโหดอาจมีแรงจูงใจในการแสวงหามิตรภาพ โดยการสร้างภาพลักษณ์ที่บิดเบือนตัวตนของพวกเขาอยู่ค่ะ เพื่อนที่มีนิสัยไม่ดีมักจะคิดถึงตัวเองก่อนเสมอ หากคุณนะคะตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายๆ สมมติว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไร้เดียงสาหรือว่าเอาแต่ใจมากเกินไป คนเหล่านี้ก็จะไม่ลังเลที่จะพุ่งเข้าหาคุณอย่างเต็มแรงค่ะ ดังนั้นควรระมัดระวังและเทคนิคต่างๆของพวกเขาตั้งแต่การเสแสร้งชอบทำตัวน่าสงสาร ทำเหมือนว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ จนบางครั้งอาจทำให้คุณรู้สึกผิดค่ะ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นไหวพริบอันเหลือเชื่อของเพื่อนประเภทนี้ โดยเฉพาะถ้าคุณนะคะอาจร่ำรวยหรือว่ามีชื่อเสียง ดังนั้นเพื่อนตัวร้ายก็อาจจะเข้าหาคุณเพื่อทางลัดและไต่ขึ้นบันไดของพวกเขาค่ะ ถ้าคุณมีเพื่อนแบบนี้ พวกเขาไม่สนใจคุณจริงๆ พวกเขาแค่ใช้ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเพื่อประโยชน์ส่วนตัวค่ะ สัญญาณที่สามค่ะ พวกเขาไม่สนับสนุนคุณ เพื่อนร้ายที่อาจอยู่เคียงข้างคุณเมื่อคุณรู้สึกแย่ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขารู้สึกดีที่เห็นคุณมีความทุกข์ค่ะ เพราะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าอยู่เหนือคุณ ในทางกลับกัน ให้ลองสังเกตคนที่อยู่ตรงนั้นแสดงความยินดีหรือเสียใจกับคุณอย่างจริงใจ ในช่วงทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เพื่อนแท้ เพื่อนที่ดีจะภูมิใจและสนับสนุนคุณอย่างแท้จริง เมื่อคุณนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต คนนิสัยไม่ดีไม่อยากให้คนใกล้ตัวประสบความสำเร็จค่ะ พวกเขาเนี่ยไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ดังนั้นพวกเขาอาจจะอิจฉาและเมินเฉยต่อความสำเร็จของคุณ มองข้ามต่อความสำเร็จของคุณไปเลย เมื่อมาถึงจุดนี้ คุณจงพร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าและดีกว่าในชีวิต ไม่ใช่เพื่อนที่ไม่สนับสนุนคุณค่ะ สัญญาณที่สี่ พวกเขาละเมิดขอบเขตของคุณ ในฐานะมนุษย์ที่มีชีวิต มีลมหายใจและเป็นอิสระ คุณมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งในขอบเขตส่วนตัวของคุณ เมื่อเพื่อนนะคะ ฝ่าฝืนข้ามล้ำขอบเขตเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่เป็นสัญญาณอันตรายและการแสดงความไม่เคารพอย่างโจ่งแจ้ง และดังที่เราทุกคนทราบกันดีว่า ความเคารพเป็นรากฐานของมิตรภาพที่ใช้งานได้ดี บางครั้งเพื่อนตัวร้ายก็มักจะชอบให้เราตามใจ เอาอกเอาใจพวกเขา เพื่อนเหล่านี้ไม่สนใจความเป็นอยู่ของตัวคุณอย่างแท้จริงค่ะ พวกเขาต้องการแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ เพื่อที่จะเพิ่มความพึงพอใจชั่วขณะของพวกเขาเอง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวโดยเนื้อแท้ค่ะ สัญญาณที่ห้า พวกเขาชอบนินทา หากคุณเล่าเรื่องความลับสำคัญสำคัญบางอย่างให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนตัวร้ายมักจะขาดความซื่อสัตย์ที่จะเก็บข้อมูลที่เป็นความลับไว้เป็นความลับ และมีแนวโน้มที่จะนินทาคุณลับหลัง สิ่งนี้อาจทำลายภาพลักษณ์ของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เมื่อคุณโตขึ้นนะคะ คุณอยากจะลายล้อมตัวเองด้วยคนที่ทำให้คุณเนี่ยดีขึ้น และการนินทาโดยทั่วไปไม่เหมาะสมกับสภาพสังคมที่จะทำให้คุณดีขึ้นได้ค่ะ เพราะผู้มีจิตใจดีจะหารือพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดและไอเดีย ผู้มีจิตใจไม่ดีชอบพูดคุยแต่เรื่องนินทา สัญญาณที่หกค่ะ พวกเขาเหล่านั้นไม่น่าเชื่อถือ เพื่อนร้ายนะคะ มักจะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก หากคุณสังเกตเห็นเพื่อนคนหนึ่งไม่รักษาสัญญา พูดจาโกหกเป็นประจำ หรือคนที่ชอบมาสายอย่างผิดปกติ คุณต้องพยายามอยู่ให้ห่างคนประเภทนี้ คนที่ไม่รักษาคำพูด หรือพูดแต่เรื่องที่ไม่จริง แต่งเรื่องเก่ง อยู่ให้ห่างจะดีที่สุดค่ะ สัญญาณที่เจ็ดค่ะ พวกเขาพูดตลกแต่ประชดประชันหรือดูถูกเหยียดหยาม หากคุณมีเพื่อนที่นิสัยไม่ดี บางครั้งพวกเขารู้สึกว่ากำลังถูกคุณคุกคามอยู่ พวกเขานะคะอาจขว้างถ้อยคำประชดประชันมาทางคุณ โดยหวังว่าจะดูถูกคุณและทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อย พวกเขาไม่อยากให้คุณได้ดีนำหน้าพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจะโจมตีคุณค่าในตัวคุณ ตรงกันข้าม ถ้าเพื่อนแท้มักต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กันและกัน แต่เพื่อนร้ายมักไม่เคยต้องการมอบสิ่งดีๆให้กันและกันเลย เมื่อคุณรู้สึกเบื่อหน่ายและแสดงความไม่พอใจกับทัศนคติของพวกเขา พวกเขาเหล่านั้นก็พร้อมที่จะประชดประชันคุณตลอดเวลา สัญญาณที่แปดค่ะ เพื่อนที่ติดต่อมาเฉพาะผลประโยชน์ของตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่างน่าประหลาดใจ เพื่อนของคุณจะติดต่อทักทายมาหาคุณเฉพาะเมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ หรือกำลังประสบปัญหาบางอย่าง ในกรณีนี้คุณไม่ควรที่จะไปสนทนาด้วย เพราะจะทำให้คุณรู้สึกหดหู่ และทันทีที่คุณเปิดใจรับฟังความเดือดร้อนของพวกเขา คุณก็จะตกเป็นเหยื่อของเพื่อนเหล่านั้นทันที ในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือบ้าง พวกเขาก็จะหายจากคุณไปทันทีเช่นกัน มิตรภาพควรเกี่ยวข้องกับการแบ่งปัน การให้และการรับ การกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัว คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ การพูดคุยสนทนากับเพื่อน ไม่จำเป็นจะต้องคุยกันเฉพาะตอนเดือดร้อนเท่านั้น สามารถพูดคุยกันได้ตลอดเวลา ถ้าเพื่อนคนนั้นเขาคิดถึงคุณจริงๆ ต้องยอมรับนะคะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างค่ะ แต่เพื่อนที่ดีก็ต้องสามารถพึ่งพาและพูดคุยกันได้อย่างเปิดใจ เพื่อมิตรภาพที่ดีและยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ แต่ถ้าหากคุณเนี่ยได้ใช้ความพยายามหมดทุกอย่างแล้ว เพื่อนก็ยังร้ายกาจอยู่ดี ก็ขอให้ตัดขาดจากเพื่อนเหล่านั้นแล้วเดินหน้าต่อไป เพื่อชีวิตที่ดีอย่างที่คุณต้องการจะดีที่สุดค่ะ การตีตัวออกห่างจากเพื่อนที่ไม่ดีอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด ถ้าคุณผู้ฟังชอบ อี พี นี้หรือคิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเนื้อหาใน episode นี้ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ